มาจากใครกำลังหารถตู้ทำมาหากินนะคะ หลีกหนีไม่พ้นรถตู้แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ เอารถตู้ทำมาหากินมาให้ลูกค้าชมกันอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้นะคะ TOYOTA COMMUTER 3.0 เกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ดีเซลค่ะลูกค้า คันนี้เป็นปี 2017 นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะเอาไปจดป้ายเหลือง คันนี้ทำได้ด้วย แล้วมีธนาคารรองรับนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจปฏิพัฒน์ออโต้ค่ะคันนี้เดี๋ยวให้ดูกัน ทั้งคันเลยค่ะลูกค้าด้านหน้าด้านหลังภายนอกภายในทะลุทะลวงค่ะคันนี้โอเคคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ครบนะคะ ด้านหน้าชิ้นหน้าตรงนี้ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะ ถึงมีเดี๋ยวทำให้ค่ะโอเค ไฟหน้าจะได้เป็นฮาโลเจนนะคะ multi-reflector แล้วก็จะได้เป็นไฟตัดหมอกมาด้วย <laughs> โอเค ไม่เป็นไรจ้ะ แล้วก็คันนี้นะคะ ภาษีพรบทางร้านต่อให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ ครบจบในที่เดียวลูกค้าไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเพิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวน้องให้ดูด้านข้างตัวรถกันนิดนึงนะคะ โอเค ด้านข้างตัวรถตรงนี้อย่างแรกเลยนะคะ กระจกตัวนี้พับไฟฟ้าค่ะลูกค้า แล้วก็ฟิล์มตรงนี้อาจจะบางไปนิดนึงไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้ แล้วก็ลูกค้าจะได้เป็น ล้อกระทะนะคะ แล้วก็เป็นแม็กครอบแบบนี้เลย ด้านข้างสีด้านข้างตัวรถตรงนี้นะคะ โอเค ก่อนเข้ามาอาจจะมีรอยเล็กๆน้อยๆทางร้านเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าครบหมดแล้ว หรือว่าลูกค้าอยากรู้ว่าน้องฟาร์มมีรอยตรงไหนบ้างเข้ามาค่ะเดี๋ยวน้องชี้จุดให้ดูแต่เคาะไปสียัง บางๆเลยค่ะลูกค้า แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นเชื้อเพลิงดีเซลค่ะลูกค้าฝาเปิดน้ำมันอยู่ทางนี้นะคะโอเคแล้วก็เดี๋ยวให้ดูรอบคันกันก่อนเลยก่อนที่จะไปดูภายในนะคะโอเค สีรอบคันกระจกเดิมนะคะ กระจกเดิมของโตโยต้าทั้งคันเลยค่ะคันนี้โอ้เดี๋ยวดูด้านท้ายกันนิดนึงแต่เราดูด้านท้ายโอเค ตรงนี้จะได้เป็นไฟเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนจ้ะไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ ไม่เปลี่ยน <laughs> โอเค แล้วก็สัญลักษณ์อยู่ครบนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถแคปป้ายทะเบียนทักเข้ามาใน inbox หรือว่าสอบถามใน ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเข้าไปตอบค่ะ ถ้าไม่ตอบเดี๋ยวก็มีคนเข้าไปตอบ <laughs> โอเค เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายกันนิดนึง ให้ลูกค้าดูด้านท้ายแล้วก็โครงสร้างกันนิดนึงนะคะ คันนี้รับประกันโครงสร้างให้เช่นเดิมค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อผิดกฎหมายแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดลูกค้านำไปเช็คแล้วบอกว่าน้องฟ้าคันนี้มีชนมามีโดนมาลูกค้าเข้ามาได้เลยค่ะต้องถ้าชนต้องเป็นชนหนักจริงๆนะคะ ถึงกับแบบว่าโครงสร้างบิดโครงสร้างเบี้ยว แต่ถ้าชนเล็กๆน้อยๆอันนี้ค่ะ เรามีการเคลมศูนย์หรือว่ามีการปรับปรุงให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ด้วยที่เป็นรถมือสองลูกค้าต้องเข้าใจนิดนึงนะคะโอเค แต่ว่าคันนี้เรารับประกันให้ค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมโอเค ให้ดูโครงสร้างน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมนะคะ โช้คใช้งานได้ดีนะคะ ลูกค้าโอเค ให้ดูกันนิดนึง ให้ดูนิดเดียวพอไม่ดูเยอะปิด <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายฝั่งนี้กันบ้างค่ะลูกค้า กระจกเดิมนะคะของ Toyota เลย ทุกบานเลยนะคะ ตัวนี้แม็ก ล้อขอบ ครบเลยค่ะ เดี๋ยวดูภายในคันนี้กันนิดนึงค่ะไป คันนี้นะคะลูกค้าจะได้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะแล้วก็ภายในสวยๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้าคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 121,559 กิโลค่ะลูกค้าอันนี้เป็นปี 17 นะคะลูกค้าก็ลองเอาไปเฉลี่ยกันดูว่ามันประมาณเท่าไหร่แต่คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะลูกค้าต้องบอกก่อนไม่มีช้ำไม่มีวิ่งหนักหรือกอไม้กับสีแน่นอนคันนี้เรารับประกันให้ได้แล้วก็คันนี้นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ 789,000 บาทค่ะผ่อน7ปี84งวดอยู่ที่ 15,000 บาทตลอดสัญญาเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูภายในคันนี้นิดนึงไป
ออกรถกับปฏิพัฒน์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย
โอเคแล้วมาในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูกันลุ้นเลยลูกค้าจะได้เป็นเบาะแบบไหนโอเคเดี๋ยวดูประตูกันก่อนเลย เปิดง่ายไหลลื่น คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นภายในเดิมโรงงานเลยนะคะออกมายังไงเป็นอย่างนั้นเลยไม่มีการปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดเลยนะคะโอเคภายในนี้ผนังสวยค่ะเก็บรายละเอียดล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วระบบแอร์ทุกจุดนะคะเราจะมีการเช็คให้ก่อนวันออกรถอีกหนึ่งทีนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจจะไปรับนักเรียนหรือว่าไปรับพนักงานนะคะตรงนี้คันนี้ตอบโจทย์เลยด้วยที่มีมากกว่า15ที่นั่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจเดี๋ยวไปรีเสิร์ชข้อมูลอีกทีหนึ่งนะคะโอเคสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ 789,000 บาทผ่อน7ปี84ก็จะอยู่ที่ 15,000 บาทตลอดสัญญาเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เอาไปจดป้ายเหลืองทำได้ด้วย แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่อยากมาชมรถที่ร้านนะคะเต็นท์รถอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีเขตหนองจอกค่ะเต็นท์รถปฏิพัฒน์ออโต้ถ้าเกิดเข้ามานะคะสามารถติดต่อเซลล์ฟาหรือว่าโทรเข้ามาได้ที่ 0944357416 นะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากรถตู้คันนี้แล้วก็ เข้ามาชมรถได้นะคะ สวัสดีค่ะ
ออกรถกับปฏิพัฒน์ออโต้อนุมัติไวภายใน1ชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ